นี่ค่ะ carry เอาแต่อันนี้มาทางนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้
มันอันนี้กูดาวไว้ด้วยเดี๋ยวมันได้เร็วเยอะได้ขึ้นมา25%
ไม่มันไม่
พี่แมวพี่แมว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Ink and blood both stain the
ไม่มีแฟลช
<laughs>
ป่าอยู่นี่
Nope.
ตึงจัด ไอเอาศอกทีเลยนะ
Nope.
A teacher's wisdom is earned every scar, every mark. I will not go. I have accepted that.
โอ้พระเจ้า
<laughs>
ไม่รู้จะไหวเปล่านะ
โอ้โหไม่
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไหวไหวไหว เกมมันหมา
I live for the objective. You will die.
ไม่มุดอันเดียวที่มันใช้15%
ใช่
สมมติว่าผมเหลือ10เงี้ยมันก็ใช้แค่ในสอง
Together, survive.
นั้นติดไปแล้ว
In Rabadon, you serve the Cabal or you die fighting.
อีเหี้ยม ข้างหลังเทเลหลังเทเลหลังเทเล
เฮ้ยพี่น้องเทเล
เอาเล่นมันอันเล่นมัน เล่นมันเล่นมันอันฆ่ามัน
If my pain lends me strength, may my
เดี๋ยวตามรถ
An ally has been slain.
โอ้
Shut down. An enemy has been slain.
ไอ้ แต่ละคน
Nope. โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
An enemy has been slain.
เวก้าเกิดเวก้าเกิด
Ally has been slain.
ถูกโค้ดไปแล้วด้วย
Enemy double kill.
เอาวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้เก่งงั้นก็กูเลย
You have slain an enemy. Double kill.
ตรงนี้อันนะ เดี๋ยวมา ฟาร์มก่อน ไม่ได้ สับยับสับยับเอาอีกไหมเอาอีกไหม อันฆ่ามันแทนพี่ด้วย
อืม
I must remind myself
ตีกูเป็นลูกเลย
I am more than what I sacrificed.
ไอเด็ก ดอก เสือไปเสือไป
Unstoppable.
Triple kill ไว้ Pentakill อยู่ข้างบน pentakill อยู่ข้างบน
อืม
Your team has destroyed a turret.
ไปเลยเพื่อนไปอยู่เลยอยู่กับป้อมอ่ะ ไม่เพนต้าดันไป
เฮ้ยมันเกิดแล้วพี่
เกือบแล้ว
Learn.
Your team has destroyed a turret.
It's too quiet out here. I miss the city.
กินอยู่
เอ้ยอีก40วิผมมีแฟดอะค่อยบวกคุ้มนะผมจะแฟดไปเอาจินอะ
โดนแล้ว
บวกแล้ว
Ally has been slain.
อือหือแม่งเอ้ย
Down.
คุ้มละจินมันตายละ อีก5วิผมมีแฟดมากินอะ
เสือยังไม่ตายเสือยัง นัดเดียวขอดอกนัดเดียว
ไม่โดนเลย
อืม
ว่าแล้ว
อ่าจบ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
I am not run.
เลงก้านะเลงก้านะ ได้
พี่ยังอยู่พี่เรายังอยู่
สัตว์เอ้ย
เครื่องสะดุด
ไอ้แมว
ไล่ฮอทดอกตึ้ม
เฮ้ย ฮอทดอกโดน เจ๋ย
วิ่งไปดูให้วิ่งไปดูให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ก็ดูเลือดไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองก็เลยก็ตีตายไวจัด เอ๊ะแค่ตีคลิปยังอนาถในชีวิตนี้เกมนี้ โอเค ก้าวมา ก้าวไปไป
ไอ้สัตว์เอ้ย ถ้าไม่โดนสตันนะมึงเอ้ย
กลับไปก่อน
โอ้ยโทษเลยพี่
กลับก่อนกลับก่อนกลับเลย กลับก่อนกลับเลยกูเนี่ยกูกลับแล้ว
สวยครับ
เฮ้ยลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอล ลงแบบดิจิตอลลงแบบดิจิตอลโอ้ย นี่ไง
หืมแม่งเอ้ยหายเลย
เหมือนแฟดหากูเลย มึงไม่ไปยิงตีตัวเกิดเกิดวะ
สวยครับ
เนี่ยมึงไปยิงตัวข้างหลังข้างหลังเนี่ย
An enemy has been slain.
ใช่ ได้รถสู้ได้รถสู้ได้ มันต้องโดดเข้าหารถ
จีจี
<laughs>
Victory!